ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของคำว่า Home Isolation หรือการแยกกักตัวที่บ้านกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยแนวโน้มก็อาจจะเป็นในเรื่องของการแยกกักตัวที่บ้าน หรือการรักษาตัวที่บ้านกันแล้วนะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์การติดเชื้อเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ในเรื่องของ Home Isolation หรือการแยกตัวกักตัวที่บ้านเนี่ยนะครับก็เป็นแนวทางสำหรับผู้ป่วยโควิดในสองกรณี กรณีแรกนะครับ ก็คือกรณีที่ผู้ป่วยโควิดเนี่ยอยู่ระหว่างการรอแอดมิดกับโรงพยาบาล และแพทย์ได้พิจารณาแล้วนะครับว่ารักษาที่บ้านได้ นี่คือในกลุ่มที่หนึ่งนะครับ ส่วนในกลุ่มที่สองเนี่ยก็คือการรักษาตัวในโรงพยาบาล หรือสถานที่รัฐจัดให้ แต่ว่ารักษาอย่างน้อยสิบวันแล้วเนี่ยนะครับ ดูแล้วอาการไม่หนักสามารถที่จะจำหน่ายกลับบ้านเพื่อ ไปกักตัวที่บ้านได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าในกลุ่มที่สองเนี่ยถ้าแพทย์วินิจฉัยแล้วนะครับ มีการรักษาตัวไปประมาณสิบวันเนี่ยอาการไม่หนักหรือสามารถกลับไปรักษาตัวที่บ้านได้นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่สองที่สามารถแยกกักตัวที่บ้านนะครับ สำหรับผู้ที่เข้าเกณฑ์การทำ Home Isolation นะครับ เราลองมาดูกันนะครับว่าเขามีหลักเกณฑ์อย่างไรนะครับ ก็คือเป็นผู้ติดเชื้อที่สบายดีหรือไม่มีอาการนะครับ มีอาการเล็กน้อย มีอายุน้อยกว่า หกสิบ ปี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อยู่ที่บ้านเพียงคนเดียว หรือมีผู้อยู่ร่วมที่พักไม่เกินหนึ่งคน นะครับ นี่คือในหลักเกณฑ์นะครับ ต้องไม่มีภาวะอ้วน ภาวะอ้วนในที่นี้เขาก็หมายถึงน้ำหนักตัวเนี่ยมากกว่า เก้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ไม่มีโรคร่วมดังต่อไปนี้นะครับ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคไตเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคหลอดเลือดสมอง เบาหวานที่ควบคุมไม่ได้ หรือโรคอื่นๆตามดุลยพินิจของแพทย์ และยินยอมแยกตัวในที่พักของตนเองนะครับ หากไม่เข้าเกณฑ์ตามนี้เนี่ยแพทย์ ก็อาจจะอนุญาตนะครับ ถ้าแพทย์อนุญาตก็สามารถเข้าร่วมได้นะครับ นี่คือหลักเกณฑ์ของผู้ที่จะเข้ารับการกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation นะครับ ทีนี้เนี่ย แนวทางการปฏิบัติตัวของผู้ป่วยโควิดเมื่อทำ Home Isolation หนึ่ง นะครับ ห้ามออกจากที่พักและห้ามผู้ใดมาเยี่ยมที่บ้านนะครับ สอง ห้ามเข้าใกล้ทุกคนหรือต้องเว้นระยะห่างอย่างน้อย สอง เมตร สาม แยกห้องพักของใช้ส่วนตัวกับผู้อื่น หากแยกไม่ได้ควรแยกให้ห่างจากผู้อื่นมากที่สุด และควรเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ สี่ ห้ามรับประทานอาหารด้วยกัน ห้า ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาหากไม่ได้อยู่คนเดียว หก ล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลทุกครั้งที่จำเป็นจะต้องไปสัมผัสกับสิ่งของใช้ต่างๆนะครับ เจ็ด แยกซักเสื้อผ้า ผ้าขนหนูและเครื่องนอนด้วยน้ำและสบู่หรือผงซักฟอก ควรใช้ห้องน้ำแยกจากผู้อื่นและแยกขยะด้วยนะครับ และสิ่งสำคัญก็คือหมั่นสังเกตอาการของตนเอง วัดอุณหภูมิทุกวัน หากอาการแย่ลงนะครับ ก็คือถ้ามีอาการดังต่อไปนี้ เช่น หอบเหนื่อย ไข้สูงลอย ไม่สามารถปฏิบัติกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้ ให้รีบติดต่อโรงพยาบาลที่รักษาอยู่ และเมื่อต้องเดินทางไปโรงพยาบาล ให้ใช้รถยนต์ส่วนตัว ไม่ใช้รถสาธารณะ พร้อมกับใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา หากมีผู้ร่วมยานพาหนะมาด้วย ให้เปิดหน้าต่างรถเพื่อเพิ่มการระบายอากาศ เพื่อความปลอดภัยแก่คนรอบข้างนะครับ นี่ก็คือการปฏิบัติตัวของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เมื่ออาจจะต้องแยกกักตัวที่บ้านนะครับ ต่อมานะครับ การสนับสนุนของโรงพยาบาลหรือแพทย์ในการทำ Home Isolation เนี่ยนะครับ ก็จะสนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์ประเมินอาการก็คือปรอทวัดไข้และเครื่องวัดออกซิเจนในเลือด การประเมินอาการผ่านระบบเทเลเมดโดยแพทย์และพยาบาลทุกวัน ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หลังประเมินอาการในแต่ละวัน การให้ยารับประทานขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ อาหารสามมื้อ และติดตามประเมินอาการและให้คำปรึกษา หากมีอาการเปลี่ยนแปลงหรือแย่ลงให้แจ้งทีมแพทย์และรีบนำส่งโรงพยาบาลนะครับ นี่ก็คือ อาวิธีการปฏิบัติในเรื่องของการแยกกักตัวที่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สถานการณ์ผู้ป่วยเนี่ยค่อนข้างจะสูงขึ้นทุกวันนะครับ โรงพยาบาลหรือหน่วยงานต่างๆนะครับ ที่รับผู้ป่วยเนี่ยตอนนี้เตียงก็เริ่มไม่พอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแนวทางนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับ